รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe วันนี้เราอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมภพมานะรังสรรค์นะครับ เรื่องของ 12 ปันนากับ ปัญหาของ สาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาวนั้นเราจะบอกว่ามันมีความเชื่อมโยงกันยังไงนะครับ แต่ GDP ของทั้งสองประเทศหรือรายได้หรือว่า per capita income นั้น ทำไมจึงแตกต่างกันลับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเรากำลังจะวิเคราะห์ว่า ลาวนั้น แย่จริงๆอย่างที่พูดกันหนาหูหรือไม่ วันนี้มาฟังบทวิเคราะห์ที่ ชัดเจนและเป็นธรรมกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ครับ เอาละครับช่วงนี้ไปพบกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์กันครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับเรื่องของประเทศลาวแล้วก็12 ปันนาเนี่ย
อืม ครับ
อาจารย์ มีวิเคราะห์ยังไงในเรื่องของเศรษฐกิจพูดถึง per capita income มันครับมัน1 ต่อ 4ใช่ไหมตอนนี้
อืมอืมอืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยลาวมันประเทศลาวนี่เขา เรียกว่าเศรษฐกิจเขาตกต่ำขนาดอย่างที่คนพูดกันหนาหูแล้วอาจารย์ว่าโอ้จะแย่แล้วจะแย่แล้วเป็นกันไหม
อืม ใช่ใช่
อาจารย์
ตอนนี้ก็กลายเป็น Talk of the Town เลยลาวนี่นะฮะ
เออเออ
คือสิ่งที่ผมอยากจะเปรียบเทียบให้ดูคร่าวๆง่ายๆเพื่อเห็นภาพชัดก็คือ
เออ ครับ
เปรียบเทียบระหว่างลาวกับ12ปันนาเพราะมันตั้งอยู่ติดกัน
อืม ติดกันเลยอ่า
เชื้อสายคนก็ไม่ได้ต่างกัน
อ่า
12ปันนาก็เป็นเชื้อสายเรียกว่าไทยลื้อ
พูดภาษาไทยด้วย
นะครับภาษาไทยลื้อก็คือภาษาสกุลไทยลาวนี่แหละนะครับนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ครับฉะนั้นแล้วก็เรียกได้ว่า แทบไม่ได้แตกต่างกัน
ใช้ตรงสื่อภาษาไทยด้วยนะผมเคยไป
ใช่ใช่ฉลองสงกรานต์ด้วยอะไรต่างๆเหมือนเลยมีวัด
ใช่ไหมอาจารย์ อ่า อ่า
ต่างๆ
โอเคครับครับ
ก็เหมือนไทยเหมือนลาวนั่นแหละนะครับนะ
ครับครับ
แต่คำถามที่ว่าเอ๊ะมันตั้งอยู่ติดกันและ12ปันนาเนี่ยเล็กกว่าเราเยอะ
เออ
มีพื้นที่ 19,000 กว่าตารางกิโลเมตร
โอ้เล็กมากนะ
ลาวนี่ 237,000 ตารางกิโลเมตรโดยประมาณ
ลาวในอดีตคือส่วนหนึ่งของประเทศไทยถูกไหม
ก็สมัยก่อนมันก็
ก็คือพรมแดนอ่ะ
กันมาเนี่ยครับนะครับ
โอเคอันนี้เราพูดถึงประวัติศาสตร์แต่ว่าปัจจุบันก็คือเขาก็เป็นประเทศลาวละอ่า
หมายถึงแต่สมัยก่อนมันก็อย่างนั้นนะครับมัน ก็เป็นอะไรเป็นประเทศสลาดอะไรทั้งหลายนะบางช่วงก็
อ่า
บางช่วงเราก็เก่งกล้าสามารถนะฮะมีความยิ่งใหญ่นะครับนะแล้วแต่นะครับ
ครับครับ ใช่ใช่ใช่ครับครับอ่า
ครับก็ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าเอ๊ะทำไมมันติดกันอย่างนั้นเนี่ยแล้วผมลองเปรียบเทียบดูนะครับว่า12ปันนาเนี่ย คน1,300,000 คน
โอ้โห
แต่ลาวเนี่ย
5-6 ล้าน
7.75 ล้านคน
เอาที่เจ็ดขึ้นไป7 ล้านเหรอ
ใกล้ๆ8ล้านคนนะครับนะ
เออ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 แต่ประชากรเพิ่มเร็วนะช่วงนี้
แต่ว่า ครับแต่ว่ารายได้ต่อหัวของคนลาวขนาดนี้ไม่ถึง 2,000 เหรียญต่อคนต่อปี
เออ
แต่ทำไม12ปันนาเนี่ยติดกันอยู่แท้ๆนะครับแล้วก็เล็กกว่าเยอะด้วยประชากรก็น้อยกว่านะครับ
เออ อืมอืม
แต่ว่ากลับมีรายได้เนี่ย
per capita
ทะลุ 8,000 เหรียญต่อคนต่อปี
เออหรือว่าประชากรน้อยสัตว์ตัวหารน้อย
นะครับ มันก็คือประชากรน้อยพื้นที่ที่ดินมากมันน่าจะ GDP มันน่าจะมากกว่าเยอะๆใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่า
ครับ
GDP ของ 12 ปันนาเกือบจะไล่ตามเรามาทันเลยนะฮะ
อ่า
คือลาวเนี่ยตอนนี้มันก็เหลือประมาณสัก 14,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะแต่ว่าขณะเดียวกัน
เออเออ
12 ปันนาเนี่ยก็ประมาณสัก 10,000 ล้านเหรียญต้นๆห่างกันนิดเดียว
เออนี่คือ GDP นะ
GDP มูลค่า GDP นะแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยโอ้โห
อ่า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 
ขนาดของประชากรก็ดีขนาดของประเทศพื้นที่ก็ดีเนี่ยมันต่างกันลิบลับหลายเท่าตัว
เออ
5-6 เท่าตัวใช่ไหมครับเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
เออเออ เออ
เพราะว่าอะไรครับเพราะโครงสร้างของปัจจัยภูมิศาสตร์ทุกอย่างมันไม่มีแทบมีอะไรแตกต่างกันเลยมันตั้งอยู่ติดกัน
เออ เรียกว่าพรมแดนติดกันนะอ่าอ่าอ่าครับ
นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่า แนวทางการพัฒนาของ12ปันนาเนี่ยมันต้องแตกต่างกับเรา
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
สิ่งหนึ่งที่เป็น ความโดดเด่นของ12ปันนาและ GDP ของ12ปันนาต่อหัวนี่นะฮะ
อืม
มันแทบไม่แตกต่างกับ GDP ของ คนยูนานเลย
อ๋อ
ทั
อ๋อโอเค ยูนาน
้งมณฑลนี่นะฮะนะ
อืมครับ
ทั้งมณฑลก็ประมาณต่อหัวก็ประมาณสัก 9,000 เหรียญต่อคนต่อปี
อ่าอ่า
12ปันนาก็ 8,000 เหรียญ 8,000 กว่าเหรียญนะฮะนะ
ครับครับ
ก็เพราะอะไรครับเพราะหนึ่งเนี่ยเขาได้มีการพัฒนาโดยการลงทุนสร้าง
อืม
infrastructure มากกว่าเราเป็นอันมากนะ
เออ
ฉะนั้นเมื่อคุณสร้าง infrastructure ปั๊บไปครับการเกษตรมันก็จะเดินรุ่งเรือง มีการเกษตรในเชิงพาณิชย์
การคมนาคมมันก็ไปได้ไปได้คล่องอืมอืม
เพิ่มมากขึ้นอะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้น มันก็มีอุตสาหกรรมต่างๆเกิดขึ้นอุตสาหกรรมที่มันเกี่ยวพันกับอุตสาหกรรมพื้นเมืองก็ดีอะไรก็ดีบรรดา SME ทั้งหลายเนี่ย
อืม อืมอืม อืม
และที่โดดเด่นมากซึ่งมันน่าสิ่งที่เราน่าจะทำได้ไม่น้อยกว่าคือเลยครับ
ครับครับ
การท่องเที่ยวครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า12ปันนาเนี่ยมัน exotic สำหรับคนจีน
อ่า
เพราะอะไรครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทุกอย่างมันแตกภูมิอากาศก็ดีมีต้นมะพร้าวนะครับคนจีนเนี่ยสมัยก่อนผมไป12ปันนานี่นะ
เออ เออ
แล้วก็เห็นว่าคนจีนโอ้โหมาเที่ยวกันด้วยความตื่นตาตื่นใจมาเป็นยังไงครับมาซื้อไอ้ ขนหางนกยูงเนี่ยใส่เครื่องเอาติดเครื่องบินไปด้วยความภาคภูมิใจกินมะพร้าวกันโอ้โหเป็นว่าเล่นเลยนะครับเพราะว่าที่อื่นในเมืองจีนมันไม่มีไง
เออ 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 ครับ อ่า
นอกจากที่เกาะไหหลำใช่ไหมฮะ
เออ
เพราะว่ามันต้องอยู่ใกล้ๆ tropical ถึงจะปลูกมะพร้าวได้ใช่ไหมฮะ
เออครับครับ
มันก็ exotic
เออ
คนมาเที่ยว12ปันนากันจากเมืองจีนเนี่ยไม่รู้ปีละกี่ล้านคน
อืม
เป็นไงครับแต่คำถามว่าแล้วทำไมประเทศที่อยู่ติดๆกันเนี่ยแล้วก็พื้นฐานทุกอย่างมันใกล้เคียงกันมากเนี่ย
เออ
จึงไม่เป็นอย่างนั้น
เออ
ก็แสดงเห็นว่าไอ้การลงทุนสร้าง infrastructure มันนอกจากมันไม่ได้มากเหมือนที่กล่าวหากันแล้วเนี่ยมันน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะ
อ๋อการคมนาคมมันสะดวกว่าอย่างนั้นเถอะถูกไหมอาจารย์ครับนะ
ฉะนั้นเราเปรียบเทียบกับเวียดนามเนี่ยถึงแม้มันจะใหญ่โตมากแต่ว่ามันก็มีความ
อืม
ร่วมกันของปัจจัยภูมิศาสตร์ไงเพราะมันอยู่ติดกัน
อืม อืม
เป็นไงครับปรากฏว่าตอนนี้เวียดนามมีรายได้ต่อคนต่อปีเนี่ยประมาณ 4,600 เหรียญ
อืม
เทียบกับที่ของเราประมาณ 1,900 เหรียญนะฮะ
อืมอืม
เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
เออ
แล้วก็เห็นว่าเวียดนาม ที่มีการพัฒนามากก็เพราะอะไรครับ นอกจากเขาใช้ Open Door Policy เหมือนกับจีนแล้วเนี่ยเขายังมีการ
เออ ครับ
ลงทุนสร้าง Infrastructure เอามัสเลย
ครับ ครับ
ประเทศที่มีพื้นที่ ไม่ว่ามากแต่น้อยถ้าคุณไม่มี Infrastructure นะครับไม่มีระบบถนนหนทาง
ไฟน้ำโทรศัพท์ประปาโทรศัพท์ที่ดี
ไม่มีทางรถไฟไม่มีสนามบินไม่มีท่าเรือไม่มีระบบน้ำระบบไฟที่ดีคุณอย่าหวังที่จะพัฒนาได้
อินเทอร์เน็ตต่างๆเออเออ เออใช่ไหม
ไอ้ตัวแปรที่ทำให้ลาวเนี่ยมีปัญหามากขนาดนี้ก็คือเรื่องพลังงานที่ต้องนำเข้าเกือบจะ 100% เลย
อ่ะ
น้ำมันก็ดีอะไรก็ดีใช่ไหมครับนะ
เออ
อะไรทั้งหลายเนี่ยก็นำเข้าจากเมืองไทยนี่แหละ
เออ
นะปีหนึ่งประมาณสักนำเข้าประมาณ ใกล้ๆ 1,400 ล้านเหรียญสหรัฐ
อืม
แล้วคิดดูดิครับ 1,400 ล้านเหรียญ GDP คุณ 14,000 ล้านเหรียญมัน 10% ของ GDP คุณนะ
โอ้
เฉพาะไอ้นำเข้าน้ำมันนี่นะฮะ
เออ
แล้วขนาดเดียวกันเนี่ย ลาวเนี่ยสามารถส่งออกไฟฟ้าเนี่ย มาให้แก่ประเทศต่างๆเช่นให้ไทยก็ดีให้จีนก็ดีเนี่ย
อืม อืม
ปีหนึ่งประมาณสัก 2,200 กว่าล้านเหรียญ
อืม
ฉะนั้นคุณนำเข้าพลังงานมาเนี่ย 1,300 กว่าล้านเหรียญ
อืม
คุณส่งออกไปร่วม 2,300 ล้านเหรียญ
เนี่ย
คุณได้กำไรมาเนี่ยประมาณ 1,000 ล้านเหรียญ
เออ
ถ้าไม่มีเงินส่วนนี้นะครับผมว่าลาวตอนนี้ไม่รู้ผมนึกภาพไม่ออกนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แย่เลย เออ
เพราะอะไรครับเพราะทุนสำรองเหลืออยู่ 1,800 ล้านเหรียญ ใช่ไหมครับฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้การได้มาซึ่งกระแสไฟฟ้าเนี่ยคือตัวที่ช่วยเราไว้ค่อนข้างมากเลยผมบอกได้เลยนะครับและข้อสำคัญคือว่าไอ้
อ่าอืม
GDP ของเราเนี่ยที่บอกว่า
อืม
โอ้โหเนี่ยมันต่ำที่เลยดีมันย่ำคือ GDP ของเราเนี่ยมันเล็กเกินไปอันนี้ต้องยอมรับเลย
เออ เออ
และที่มันเล็กเกินไปเพราะโอกาสทางการพัฒนามีไม่มากไง
อืม
ทำไมพัฒนามีไม่มากครับเพราะนอกจากสร้างเขื่อนแล้วอย่างอื่นคุณไม่ได้สร้างอะไรมากมายถนนหนทางก็ดี
อืม แสดงว่าอาจารย์บอก
ทางรถไฟเพิ่งจะมีสายแรกที่มาร่วมสร้างกับจีนเนี่ยนะครับ
อืม ที่จีน โอ้ถ้างั้นถ้าไม่มีทางรถไฟยิ่งตายใหญ่
ยิ่งตายใหญ่ในอนาคตฉะนั้นแล้วลาวเนี่ย อุตสาหกรรมท่องเที่ยวมีความสำคัญมาก
เออ
และการท่องเที่ยวในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวเข้าประเทศเนี่ย4.4 ล้านคน
เออ
ไตรมาสแรกเขาทำได้1.1 ล้านคน
เออ
นะครับแต่ว่า4.4 ล้านคนเนี่ยมันทำเงินได้เพียงแค่ประมาณ 1,400 ล้านเหรียญ
อ๋อ
ซึ่งมันน้อยมากนะ
อืม
ทำไมน้อยมากครับ เพราะคนท่องเที่ยวส่วนใหญ่มันไปจากไทยไปจากเวียดนามไปจากประเทศเพื่อนบ้านไง
อืม
ไปเช้ามันก็เย็นกลับอ่ะ
เออ
แล้วคุณไปถึงนี่นะครับคุณก็ไปกินข้าวไปกินข้าวเหนียวไก่ย่างบ้างอะไรต่างๆบ้างไปกินลาบน้ำตกบ้างอะไรต่างๆบ้างใช่ไหมครับแล้วคุณไปซื้ออะไรล่ะอุตสาหกรรมก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีใช่ไหมฮะนะครับ
เออ อืม แต่ว่า service industry อย่างน้อย
มันก็ยังน้อยนะพวกอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
อ่า อืม
แล้วก็มีการวิจารณ์ว่าเอ๊ะทำไมลาวเนี่ยโอ้โหไม่มีอุตสาหกรรมไม่มีอะไรต่าง
เออ
ก็ประชากร 7-8 ล้านคนพื้นที่มัน 200,000 กว่าตารางกิโลเมตรเนี่ย
อืม
คุณสร้างอุตสาหกรรมขึ้นมาแล้วถามว่าใครจะสนใจมาลงทุน
เออ อืมเออ
GDP ของลาวมันเคยอยู่ที่ 19,000 ล้านเหรียญ
เออ
เท่าที่ผมตามข้อมูลดูนะ
เออเออ
ในช่วง เริ่มต้นเกิดโควิดใหม่ๆหรือว่าก่อนเกิดโควิด
ครับ ครับ
แต่ปัจจุบันนี้มันเหลือ 14,000ทำไมมันหายไป
เออ
5,000 ล้านเหรียญ
ก็เพราะมัน
ก็เพราะ convert
เงินมันดู value ไง
จากกีบ
เออ
มาเป็นดอลลาร์แล้วมันหายไป
เออเงินมัน devalue ไง
เพราะว่า
ถูกลดค่าไป
ไอ้เงินมันเฟ้อไงนะฮะนะครับพอเป็นอย่างนี้ปั๊บปีฮะและหนี้สาธารณะคุณต่อให้คุณไม่ได้ก่อใหม่เลยมันก็จะเพิ่มขึ้นหลายสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เออเออ เออ อ่า
ใช่ไหมครับฉะนั้นไอ้ถามว่าไอ้หนี้สาธารณะประมาณหมื่นล้านเหรียญที่เป็นหนี้ต่างประเทศมันมากมายไหม
อัน นี้คือถือว่าทำไมเงินเฟ้อมันรุนแรง
ปัญหาใหญ่คือ GDP ลาวมันเล็กเกินไปต่างหาก
มันมีผล เออ
เพราะว่ามีการพัฒนาที่น้อยในช่วงที่ผ่านมา
เออ
GDP คนเล็กและขณะเดียวกันคุณมีปัญหาแหล่งที่มาของรายได้นี่นะครับที่คุณจะได้เงินตราต่างประเทศมันก็จะน้อยไง
มันน้อย อืมอืม
นะครับเพราะว่าคุณก็จะขายแร่ธาตุขายอะไรต่างๆขายไฟฟ้าขายอะไรอยู่ไม่กี่อย่างหรอก
เออ เออ ซึ่งอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวนี้ไปอิง
นะ
natural resource ไม่ได้แล้ว
ใช่
มันต้องอัปเกรดต้องสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาหรือว่า เรียกว่า turn around ให้มันมีมูลค่าเพิ่มถูกไหมอาจารย์นะ
คือนี่รีสอร์ทก็อิงได้แต่ว่าเพิ่มมูลค่าเพิ่มมัน
เออ นั่นสิต้องเปลี่ยนเพิ่มมูลค่าเพิ่ม
นะ นะครับก็คือทำให้มันมีเอารองผลเพิ่มมากขึ้นล่ะนะ
แต่ แต่อาจารย์ก็บอกถ้าเขาไม่มีโรงไฟฟ้าไม่มีการไม่มีขายไฟฟ้าไม่ได้ไม่มีรถไฟความเร็วสูงมาตั้งโดยจีนเนี่ยซึ่งถือว่านี่ทำให้เขารอดนะ
ครับ ครับ
อย่างน้อยยังดีกว่าที่ไม่มี
ใช่ ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่
อืม
แล้วผมว่ามีน้อยเกินไป
เออแต่ต้องมีเพิ่ม
ไม่ใช่ว่า ลงทุนเกินตัวเดินทางมากมากเกินไป
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
ปัญหาคือ GDP คุณเล็ก
เออ
และคุณกู้หนี้มาแล้วเป็นหนี้ต่างประเทศแล้ว GDP ของคุณมันหดตัวเมื่อคุณเปลี่ยนจากกีบมาเป็นดอลลาร์ไงปัญหามันก็เลยเกิดใช่ไหม
เออ อ่ะ คุณ ผู้ชมฟังคุณอาจารย์พบเนี่ยอันนี้คือปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่ยาวเราจะล้มละลายแต่สิ่งที่คือ ต้องสร้าง GDP ให้ใหญ่เพราะนั้น ระบบขนส่งมวลชน infrastructure ต่างๆต้องสร้างผลิตเพื่อให้ GDP มันโตนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่สำหรับ ปัญหาที่กำลังวิเคราะห์เรื่องของลาวอยู่เรียกว่าที่สำคัญคือต้องมองประเทศไทยเราด้วยเพราะว่าอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยน่าวิตกครับเพราะว่า GDP ของเราเนี่ย10 กว่าปีนี่ไม่ขยับเลยถือว่าน้อยมากนะ ขณะที่เวียดนามเนี่ยตอนนี้ 460,000 ล้านผมเพิ่งคุยท่านอาจารย์สมภพเมื่อสัก6 เดือนเนี่ยอยู่ประมาณ 300,000 ล้านนะ ตอนนี้ขยับขึ้นไปแล้วครับ 460,000 ล้านเหรียญถือว่าโตเร็วมากนะครับนั่นคือเวียดนามสิ่งที่เราควรจะต้องมองเราต้องเปรียบเทียบกับคนที่เขาทำไมเขาถึงไปได้เร็วอย่างนี้ อันนี้เราควรจะต้อง คิดแข่งขันมากกว่านะครับอย่าไปดูประเทศที่เขา อ่อนแอแต่ว่าต้องดูประเทศที่เขาอ่อนแอแต่ทำไมเขาก้าวกระโดดได้แบบนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่ท่านอาจารย์สมภพวิเคราะห์ให้ดูวันนี้ครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมติดตามชมเราได้กดช่อง5กด1นะครับดูช่อง5กด5ขอไปครับ แล้วก็กดดูย้อนหลังได้ในสาระดีที่เป็นความรู้ที่ แบบเจาะลึกและมีมูล ความจริงนะครับดูได้ผ่าน Merit TV Fanpage ทั้งทาง Facebook และ YouTube MERIT TV นี่คือสิ่งที่สำคัญที่เราอยากนำเสนอแต่วันนี้ขอบคุณท่านที่ติดตามชมและขอกราบคุณท่านอาจารย์สมภพอีกครั้งครับลาไปแล้วครับพร้อมกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์สวัสดีครับ
นี่คือบ้านของเรา
อ่ะตบมือเพื่อน โอเค คนต่อไป โอ้วันนี้วาดอะไรคุณครูกับเพื่อนๆดูนะ ว้าว
นี่คือบ้านของฉัน และน้ำลำคลองใสสะอาด แล้วก็มีปลาหลาย ๆ ตัวค่ะ มั่วเปล่าสวยอย่างนี้จริงดิไม่เคยเห็นพาเราไปที่บ้านเลย
ครูเชื่อว่าสักวันน้ำจะได้เห็นในสิ่งที่น้ำวาดไว้นะ
แม่หนูออกไปเดินเล่นนะ เดี๋ยวมาแป๊บนึง
จ้าลูก
ครู ไม่เจอกันตั้งนาน
โอ้
เป็นไงบ้างคะ
ย สบายดี
คิดถึงครูจังเลยค่ะ
เหมือนกัน
เอครูคะที่ดูแปลกหูแปลกตาไปเยอะเลยนะคะ
ใช่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ครูยังพอมีเวลายังไม่ได้เข้าสอนตอนนี้เดี๋ยวครูจะพาเราไปเดินเล่นดูทั่วๆดีไหม
ไปค่ะ
อุ้ยไปไปไป
แถวนี้ดูดีจังเลยนะคะครู
ใช่เขาพัฒนามาขึ้นเยอะเลยอุ้ยนี่กูรูมาเองสวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะไปทำบุญเหรอ
จ้าวันนี้วันพระพอดีเลยก็เลยว่าจะไปทำบุญไปไหนกันมาล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ลูกศิษย์หนูน้องน้ำจำได้ไหม
ฮะ จริงเหรอน้องน้ำอะนะไม่ได้เจอตั้งนานไปอยู่ไหนมาลูก
หนูได้ทุนไปเรียนต่างประเทศมาค่ะใช่
อ๋อเหรอเก่งจังเลยเนาะอืม
ขอบคุณค่ะ
อืม
อาหน่องคะภาพพวกเนี้ยสวยจังเลยนะคะ
จ้าภาพพวกนี้เป็นเรื่องราวที่เล่าถึงชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านตามแนวคลองตั้งแต่อดีตเพื่อน้อมระลึกถึงพระมหากษัตริย์ไทยที่ทรงสร้างและพัฒนาคลองมาจนทุกวันนี้ น้องน้ำจำได้แต่ภาพคลองที่เน่าเหม็นใช่ไหมเห็นคนติดยาขยะลอยแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเพราะมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยทำให้คลองมันดีขึ้นมากเลยนะ จนวันนี้น้ำสะอาดขึ้นไม่เน่าเหม็นเหมือนเดิม อ๋อปีที่แล้วเนี่ยได้จัดงานลอยกระทงกันใหญ่โตเลยคนนี่แห่กันมาเพียบอาว่าถ้าน้ำอยู่อ่ะต้องเป็นตัวเต็งนางนพมาศแน่ๆเลย ทีนี้พอมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแล้วคนก็มีความสุขมากขึ้นเหมือนชื่อเลยค่ะเปรมประชากรอ๋ออามีเพื่อนต่างชาติมาเที่ยวเขายังชมเลยว่าเมืองไทยอ่ะเจริญแล้วก็สวยกว่าที่คิดไว้เยอะเลยยังถามกลับไปเลยว่าสวยสู้บ้านเขาได้หรือเปล่า และเดี๋ยวนี้นะเดินทางก็สะดวกมากทันสมัยด้วยขึ้นรถต่อเรือมีรถไฟฟ้าไปถึงสนามบินมันเชื่อมกันไปได้หมดเลยนะ
หนูเพิ่งกลับมาจากสนามบินดอนเมืองเลยค่ะ
เอาเหรอเป็นไงสะดวกดีไหม
นี่สะดวกแล้วก็เจริญมากค่ะ
โอเคโอเคยังไงไม่กวนแล้วให้พี่หน่องไปทำบุญ
จ้า จ้าไปทำบุญก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รู้ไหมเนี่ยรุ่นพี่นะ
อุ้ยสวยจังเลย
<laughs> ครูคะเดี๋ยวนี้ยังมีน้ำท่วมอยู่ไหมคะ
โอ้ยเนี่ยเด็กๆกำลังทำเรื่องนี้อยู่พอดีเลย วิภาวดีเนี่ยตอนปี54กับตอนปี60น่ะน้ำท่วมหนักมากๆ
อุ้ย
ครู
อันเนี้ยตอนนั้นน้ำท่วมหนักๆที่หนูไม่ได้มาโรงเรียน2-3 เดือนเลยใช่ปะ
ใช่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 
เมื่อก่อนนะฝนตกน้ำท่วมทีเนี่ยลำบากมากแจวเรือกันบนถนนเลยเนาะครูเนี่ยแทบจะซื้อเรือมาติดบ้านไปเลยละ น้ำท่วมสูงสุดๆน่าจะแบบ
ท่วมประมาณแบบมิดชั้นหนึ่งเลยมั้ง
แล้วพอน้ำท่วมหนักได้ไม่นาน ก็เหมือนมีทางการมาช่วยปรับปรุง มันก็ดีขึ้นเยอะเลยล่ะ น้ำก็เลยไม่ท่วมแล้วจ้ะ
จริงเหรอคะครู
เท่าที่ครูรู้มาน่ะนะ เขาก็มีการเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ มาช่วยแก้ปัญหา ทีเนี้ยน้ำมันก็เลยระบายได้เร็วเลยล่ะ
แต่ของสวยขึ้นเยอะเลยนะคะ
ใช่สะอาดมากลองดูสิ พี่นา สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
ดอกไม้สวยจังเลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ออน
สวัสดีค่ะ อุ๊ยน้องน้ำหรือเปล่าคะเนี่ย
อุ้ยแป๊บเดียวจำหนูไม่ได้แล้วเหรอ
โตเป็นสาวแล้วสวยมากเลย
เออพี่เดี๋ยวนี้ในชุมชนของเราอ่ะมันดูเหมือนขยะน้อยลงมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลย
อุ้ยพี่ออน เมื่อก่อนอ่ะหนูเห็นเขาทิ้งแบบเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะเมื่อก่อนอ่ะมีอะไรอ่ะเราก็ทิ้งลงคลองหมดเลยจ้ะ
โซฟาใช่ไหมพี่
ใช่ ทั้งโซฟาที่นอนเผลอๆข้างบ้านพี่อ่ะแอบเอามอไซค์มาทิ้งลงคลองหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย
แล้วดีขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็ตั้งแต่มีโครงการเข้ามาพัฒนาชุมชน ไม่ว่าจะเป็นในคลองหรือจะเป็นการคัดแยกขยะ พูดถึงขยะเนี่ย พี่ก็เคยดูสารคดีพวกคลองย่านเมืองเก่าอะเนาะเทียบกับตอนเนี้ยเห็นได้ชัดเลยว่าเดี๋ยวนี้มันสวยงามขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลย มีเรือไฟฟ้ารับส่งคนแถวนั้นด้วย แล้วก็มีการสร้างระบบบำบัดน้ำเสียกับพวกระบบความปลอดภัยทางน้ำอะไรเนี่ยแหละ เป็นต้นแบบให้กับโครงการอื่น ๆ ในอนาคตด้วยนะ น้องน้ำอ่ะ ลองเดินไปสำรวจดูนะ ไม่ได้มาตั้งนาน
เดี๋ยวพาเดินไปดูตรงนู้นดีกว่า โอเค เดี๋ยวเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ร้อนนะคะครู
เดี๋ยวครูเลี้ยงไอติมเลยนี่
ขอบคุณค่ะครู
ครูสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีจ้า
เฮ้ย
เฮ้ยน้ำนี่
แจ็คปะ
เออ ไม่ได้เจอกันนานเลยอะ
เป็นไงบ้างอะ
โอ้ช่วงนี้ก็นั่นแหละเรื่อย
firm ขึ้นนะ
ขอเมาส์มอย ได้ข่าวว่าเขาเป็นโฟร์แมนนะตอนเนี้ย
ๆนี่ฉันเพิ่งกลับมาจากแถวกาญเลยนะ
นี่ผมโชคดีมากเลยนะครู
ผมได้ไปทำโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งมาเนี่ยเป็นโครงการที่ช่วยแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำในหลาย ๆ จังหวัด หลาย ๆ หน่วยงานก็เลยร่วมมือกันใช้พวกเทคโนโลยีสมัยใหม่ในการขุดเจาะหาน้ำบาดาลในระดับลึก เพื่อให้คนในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีน้ำใช้ไปตลอดทั้งปี เจ๋งไหม
พูดถึงความแห้งแล้งแล้วนะ ครูนึกถึงหุบกระพงเลย ไม่รู้ว่าพวกเธอเคยได้ยินกันมาบ้างไหม
ใช่ที่
ชะอำ
ใช่
ใช่ใช่
เพราะเคยไปอ่านเจอมาว่าแถวนั้นนะขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ ล่าสุดก็ได้มีโอกาสไปที่นั่นมาโหอุตส่าห์เตรียมน้ำเตรียมท่าไปกินกันเต็มคันรถเลยนะ ที่ไหนได้น้ำท่าเขาไม่ได้กันดารเหมือนแต่ก่อนแล้วนะจ๊ะ กลายเป็นเราเนี่ยไม่อัปเดตไปซะงั้น ตอนเนี้ยคนแถวนั้นชีวิตดีขึ้นกันเยอะเลย เนี่ยจริงๆยังมีอีกหลายที่เลยนะที่เจริญขึ้นเหมือนหุบกระพงน่ะ พูดไปก็คงเล่ากันอีกยาว3 วัน 7 วันก็คงไม่จบละจ้า
ดีจังเลยนะครับ อุ้ยเดี๋ยวผมต้องไป cardio ต่อแล้วอะครูสวัสดีครับ
ไปแล้วเหรอไว้เจอกัน
ใช่ เจอกัน ลองอ้วนนะกี่ติมอะ
น้ำได้เวลาที่ครูต้องไปสอนแล้วแหละ เฮ้ยแล้วเดี๋ยวไปไหนต่อเนี่ย
เดี๋ยวหนูกลับบ้านค่ะวันนี้มีความสุขมากเลย
โอเคไว้อย่างไงไว้นัดกันเนาะ
ได้ค่ะ
ไว้เจอกันไว้เจอกัน
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
อาจเป็นเรื่องบังเอิญ กับการเห็นภาพอนาคตของเด็กคนหนึ่ง ที่เคยใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก แต่เป็นความตั้งพระราชหฤทัยอย่างแท้จริง ที่ทอดพระเนตรเห็นความฝัน และทรงสร้างความสุข ให้กลับคืนมาสู่ประชาชนของพระองค์
พระองค์ทรงเห็น